สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูปลายนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้ก็พบกันเป็น อี พี ที่ ยี่สิบแปด กันแล้วนะคะอ่าสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการคูณนะคะเรื่องของการคูณจำนวนสองหลักนะคะ กับจำนวนที่มากกว่าสามหลักนั่นเองนะคะ เมื่อ อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ทำการเรียนรู้นะคะ เรื่องของการคูณนะคะจำนวนสองหลักกับจำนวนสามหลักไปแล้วนะคะ ถามว่าการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนที่มากกว่าสามหลัก แตกต่างกันหรือไม่กับเรื่องของการคูณจำนวนสองหลักกับสามหลักที่เราเรียนกันไปนะคะ ตอบได้เลยว่าไม่มีความแตกต่างกันเลยนะคะ มันคือเรื่องเดียวกัน มันคือรูปแบบการคูณแบบเดียวกันนั่นเองนะคะ นักเรียน อ่า ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ เตรียมปากกาสมุดให้พร้อมนะคะแล้วไปดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ กันได้เลย สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะในวันนี้เนาะ หลังจากที่เรานะคะทำการเรียนรู้ในคลิปวิดีโอนี้จบลงไปนะคะ นักเรียนจะต้องบอกคุณครูนะคะได้เกี่ยวกับการหานะคะ ผลคูณของจำนวนสองหลักกับจำนวนที่มากกว่าสามหลักนะคะ อ่า มันหาแบบไหนเนาะ แล้วก็สามารถทำการหาผลคูณได้นั่นเองนะคะ โอเค รู้เรื่องที่เราจะเรียนกันแล้ว ไปดูที่เรื่องของการทบทวนกันก่อนนะคะ นี่คือเรื่องที่เราเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หรือเมื่อ อี พี ที่แล้วนั่นเองนะคะ เราเรียนรู้กันไปในเรื่องของการคูณนะคะ อ่า ในเรื่องของการคูณจำนวนสามหลักนะคะ โดยที่ คุณครูให้เราทำการคูณโดยการแสดงวิธีทำใช่ไหมคะ อ่า ทำการแสดงวิธีทำก็มีการเขียนตัวตั้งนะคะ ตัวคูณ และก็แสดงวิธีทำในการคูณออกมาพร้อมทั้งเขียนตอบด้วยตัวเลขไทยนั่นเอง หากนักเรียนจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับโจทย์ในข้อนี้นะคะ สามร้อยแปดสิบแปด นะคะ คูณด้วย สิบสอง นะคะ เราเขียนวิธีทำเลย อ่า วิธีทำนะคะ สามร้อยแปดสิบแปด เป็นตัวตั้งนักเรียนเขียน สามร้อย นะคะ แปดสิบแปด เอาไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็คูณนะคะ คูณด้วย สิบสอง นะคะ เขียน สิบสอง นะคะ ลงไป โดยที่เวลาที่นักเรียนเขียนเนาะ นักเรียนก็จะต้องเขียนหลักให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบนั่นเองนะคะ โอเค จากนั้นนะคะให้เราขีดเส้นใต้ให้กับตัวคูณนิดนึงนะคะ เพื่อแสดงจุดให้เขาว่าเขาคือตัวคูณนะนะคะ อ่า ต่อไปให้นักเรียนทำการคูณนะคะ โดยการคูณในหลักที่หนึ่งนะคะ ก็คือการคูณในหลักหน่วยนั่นเองนะคะ หลักหน่วยของเรานะคะ ก็คือเลขสองนั่นเองอ่า เลขสองนะคะ ทำการคูณกับตัวตั้งนะคะ ก็คือจำนวน สามร้อยแปดสิบแปด นั่นเอง อ่า คำตอบที่เราได้นะคะ ก็จะเกิดจากการคูณเนาะ อ่า สองนะคะ คูณแปด ทีละหลักเลยนะคะ สอง แปด สิบหก นะคะ นักเรียนก็ใส่หก เติมหนึ่งนะคะ ทดหนึ่งนั่นเอง ใส่หก ทดหนึ่งนะคะ อ่า ต่อไปนะคะสอง แปด เหมือนกันนะคะ สอง แปด สิบหก ก็ใส่หก ทดหนึ่งนั่นเอง อ่า อันนี้คือการทบทวน คุณครูจะไปเร็วนิดนึงนะคะ อ่า ต่อไป สอง สาม เป็นหก บนบวกตัวทดด้วย ก็จะกลายเป็นเจ็ดนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยนะคะ การคูณในหลักที่หนึ่งก็คือหลักหน่วยนะคะ ต่อไปเราจะมาคูณหลักถัดไปนะคะ ก็คือหลักสิบนั่นเองหลักสิบตัวนี้คือเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน สิบนั่นเอง สิบนะคะ นำไปคูณกับอะไรคะ ตัวตั้งของเรานะคะ นำไปคูณกับ สามร้อยแปดสิบแปด เห็นไหมคะนักเรียน อ่า เมื่อเราได้ ตัวคูณออกมาแบบนี้นะคะ สิบ คูณกับ สามร้อยแปดสิบแปดเหมือนกับการคูณโดยใช้พหุคูณของสิบจำได้ไหม การคูณตัวเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์หรือพหุคูณของสิบนะคะ เวลาที่นักเรียนคูณนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องคูณทั้งหมดใช่ไหมคะ นักเรียนคูณแค่ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าแล้วค่อยเติมศูนย์ลงไปจำได้ไหม แต่ในที่นี้คุณครูจะไม่ทำการเติมศูนย์ตอนท้ายเนาะอ่า เพราะว่าเดี๋ยวหลักไม่ตรง คุณครูจะทำการเติมศูนย์ลงไปก่อนนะคะ เติมศูนย์ลงไปก่อนแบบนี้นะคะอ่าจากนั้นเราเอาหนึ่งมาคูณเลยนะคะ ที่อยู่ด้านหน้านะคะหนึ่งมาคูณที่อยู่ด้านหน้าได้เลย ก็หนึ่งคูณแปดใช่ไหมคะหนึ่ง แปดได้แปด หนึ่ง แปดได้แปด หนึ่ง สามได้สามนะคะ หรือเอาหนึ่งไปคูณสามร้อยแปดสิบแปดก็จะได้สามร้ อยแปดสิบแปด นั่นเอง เห็นไหมคะนักเรียน เหมือนกันเลยกับที่เราเรียนมานะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนำสองบรรทัดนะคะ หรือสองตัวที่ได้จากการคูณนะคะ ผลคูณที่ได้นี้มารวมกันเนาะ อ่านำมารวมกันได้เลย ปึ๊บ อ่ารวมกันหกบวกกับศูนย์นะคะหกเนาะหกบวกแปด สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง หกบวกอ่าเจ็ดบวกแปดนะคะ เป็นสิบห้า เป็นสิบหกกับตัวทด แล้วก็ทดหนึ่งนะคะ สามบวกหนึ่งก็ได้สี่นั่นเอง อ่า แบบนี้นี่เองนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ทำการเขียนตอบเนาะ อ่า เขียนตอบเดี๋ยวนักเรียนเอาไปเขียนเองนะคะ ตัวนี้ทบทวนให้ดูนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือตรงนี้นะคะ นักเรียนจะต้องมองให้ออกเนาะ หลักสิบนะคะ มันตัวเลขอะไรที่อยู่ในหลักสิบก็จะมีค่าเท่ากับตัวเลขนั้นนะคะ อ่า ตัวเลขนั้นเช่นหนึ่งอยู่ในหลักสิบก็จะเท่ากับหนึ่งสิบนะคะ หรือสิบนั่นแหละเนาะ ถ้าเป็นสองอยู่ในหลักสิบก็สองสิบหรือยี่สิบนั่นเองนะคะ อ่า อ่า ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นการคูณตัวเลขที่อยู่ อ่า เป็นจำนวนสองหลักนะคะ กับตัวเลขที่เป็นจำนวนมากกว่าสามหลักขึ้นไปนะคะ อ่า สำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้เนาะ สามหลักทำยังไงนะคะ คำตอบก็คือทำเหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันเลยกับการคูณ ด้วยจำนวนสองหลักกับสามหลัก จะมีหลักมากแค่ไหนนะคะ ตรงนี้เนาะ มีหลักมากแค่ไหนไม่สำคัญนะคะ ให้นักเรียนคูณต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ อ่า โอเคนะคะ เรามาตั้งคูณกันเลยดีกว่านะคะ อ่า วิธีการเนาะง่ายๆนะคะ เอาตัวเลขมากเนาะเป็นตัวตั้งก่อนนะคะ ตัวเลขนี้นะคะคือ สามพัน นะคะ ห้าร้อย แปดสิบสาม สามพันห้าร้อยแปดสิบสาม นะคะ นำมาคูณกับ สามสิบสี่ นะคะ คูณกับ สามสิบสี่ อ่า เทคนิคเหมือนกัน วิธีการคูณเหมือนกันกับการคูณเรื่องที่ผ่านมานะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือเอาตัว ที่อยู่ในหลักหน่วยมาคูณก่อนนะคะ ตัวที่อยู่ในหลักหน่วยก็คือเลขสี่นะคะ หลักหน่วยของตัวคูณเนาะ เลขสี่นะคะ นำไปคูณเลยนะคะ คูณทีละตัวนะคะ ของตัวตั้งนะคะ อ่า สี่นะคะนำไปคูณสามเนาะสี่ สามก็ได้เท่าไหร่คะสิบสองก็ใส่สองทดหนึ่งนะคะสี่ แปดเท่าไหร่คะ สี่ แปด อ่าสี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสองนะคะเป็นสามสิบสามกับตัวทดแล้วก็ทดสามนะคะสี่ ห้า ยี่สิบนะคะบวกตัวทดอีกสามก็เป็นยี่สิบสามใส่สามแล้วเราก็ทดสองนั่นเองนะคะสี่ สาม สิบสองนะคะบวกตัวทดอีกสองก็เป็นสิบสี่เราก็ใส่สิบสี่ลงไปนะคะ แบบนี้ อ่า โอเคนะคะอ่ะต่อไปนะคะหลักสิบล่ะนะคะหลักสิบเรามาดูหลักสิบตัวนี้คือเลขสามนะคะสามอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนสามสิบใช่ไหมสามสิบเราก็เอาไปคูณอะไรคะคูณกับตัวตั้งคูณตัวตั้งคือสาม ห้า แปด สาม สามพันห้าร้อยแปดสิบสามเวลาคูณเห็นตัวเลขแบบนี้ปุ๊บนะคะเราจะไม่คูณทั้งหมดเนาะเราจะคูณแค่ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าศูนย์ใช่ไหมคะอ่าแน่นอนเราทำการเติมศูนย์ก่อนก่อนที่จะคูณนี่คือสาเหตุที่เติมศูนย์แล้วค่อยคูณนะคะนี่คือสาเหตุของการเติมศูนย์เนาะมาจากการคูณตัวเลขที่เป็นพหุคูณของสิบแบบนี้นี่เองโอเคต่อไปนะคะคูณได้เลยนะคะสามคูณสามเป็นเก้านะคะสาม แปด ยี่สิบสี่นะคะสาม แปด ยี่สิบสี่ก็บวก อ่ะไม่มีเนาะไม่บวกเนาะสาม แปด ยี่สิบสี่ก็ใส่สี่ทด สองนะคะสาม ห้า สิบห้านะคะเป็นสิบเจ็ดก็ใส่เจ็ดทดหนึ่ง สาม สามเป็นเก้าก็บวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบนั่นเองนะคะอ่า จากนั้นก็นำทั้งสองตัวนะคะหรือทั้งสองจำนวนมารวมกันนะคะเราก็จะได้คำตอบออกมานะคะตัวนี้รวมกันได้สองเนาะตัวนี้หลักสิบรวมกันได้สิบ สองทดหนึ่งนะคะหลักร้อยก็เจ็ดนะคะรวมกับตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นแปดหลักพันนะคะ สิบเอ็ดทดหนึ่งนะคะใส่หนึ่งทดหนึ่งเนาะ แล้วก็หลักหมื่นนะคะหนึ่งบวกกับตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นสองหลักแสนไม่มีตัวบวกเราก็ดึงลงมาได้เลยนะคะอ่าแบบนี้นะคะเรียบร้อย นี่คือคำตอบนะคะอ่าเห็นไหมคะว่ามันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะในการคูณเนาะสำหรับการคูณในจำนวนที่มากกว่าสามหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นสามหลักอ่า เป็นจำนวนที่อยู่ในจำนวนเต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นเต็มแสนหรืออะไรก็ว่าไปนะคะอ่า จำนวนเป็นแสนเป็นล้านอะไรก็ว่าไปเนาะไม่ได้แตกต่างกันนะคะในการคูณนะคะอ่าโอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาดูที่งานที่มอบหมายกันดีกว่านะคะงานที่มอบหมายวันนี้นะคะอยู่ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งนะคะหน้าที่เก้าสิบเก้านะคะอ่า โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนของเราไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ